เชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หลายๆคนนะครับช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามีข่าวเรื่องของการปรับค่าธรรมเนียมนะครับในแพลตฟอร์มต่างๆการปรับอัลกอริทึมด้วยไหนจะมีข่าวเรื่องของการที่สินค้าต่างประเทศเนี่ยนะครับเข้ามานะครับแย่งลูกค้าของเราไป อ่ะแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราจะทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะสู้กับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไรบ้างนะครับเราจะมาคุยกันใน episode นี้นะครับกับ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ถ้าเกิดใครติดตาม nuttaputch.com มาตลอดนะครับก็จะรู้ว่าผมเนี่ยพยายามพูดบ่อยๆว่าเวลาเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในการตลาดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจากภายในของเรานะครับหรือจากภายนอกเนี่ยนะฮะมันก็ต้องกลับมารีวิวนะครับว่าเราจะปรับกระบวนนะฮะหรือปรับกลยุทธ์อย่างไรนั่นเอง ซึ่งนะครับพอเราเจอสถานการณ์ที่เนี่ยการที่แพลตฟอร์มขึ้นค่าธรรมเนียมนะฮะแปลว่าตอนนี้ค่า GP สูงขึ้นนะครับโดนหักเยอะขึ้นตอนเนี้ยกลายเป็นว่าจากเดิมที่ได้กำไรเยอะตอนนี้เหลือกำไรน้อยแล้วอย่างเงี้ยนะครับเรามีคู่แข่งเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราจะแข่งขันกันอย่างไรนะครับอ่ะ เราต้องรีวิวก่อนนะครับ step ที่1เลยแรกๆเลยคือครับรีวิวก่อนตอนนี้เรากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่นะ คือหลายๆธุรกิจเนี่ยจะมีปัญหานะครับหลายอย่างแต่ ธุรกิจเนี่ยนะครับจะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะผมต้องแยกก่อนนะฮะเวลาเราพูดคำว่าปัญหาเนี่ยตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราถามออกว่านะครับตอนนี้ปัญหาคือยอดขายตกใช่หรือไม่นะครับบางคนบอกว่ายอดขายไม่ได้ตกครับแต่ว่าตอนนี้ที่มีปัญหาคือ กำไรมันลดลง สังเกตนะผมพูดอย่างนี้นะเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะ ยอดขายเท่าเดิมแต่กำไรลดลงเนื่องจากมีค่าธรรมเนียมสูงขึ้นนะครับมีค่าโฆษณาเยอะขึ้น เนี่ยอันนี้แปลว่ากำไรมันลดลงที่กำไรลดลงที่ว่าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ไหมเป็นปัญหาที่ซีเรียสไหมบางธุรกิจอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากเพียงแต่ว่าหงุดหงิดคือจากเดิมได้เยอะตอนนี้ได้น้อยใช่ไหมถ้าแบบนี้มันก็จะเห็นความรุนแรงของปัญหาแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยไม่ได้คุณแก่ตอนนี้นะครับสถานการณ์คือมันลดจนไม่เรียกว่ากำไรเนี่ยนะครับ หักลบต้นทุนอื่นๆที่เหลือแล้ว ทำธุรกิจไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งนะใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเราจะไปดูกันก่อนว่าปัญหาคืออะไรใช่ไหมครับหรือการมองอีกว่าแล้วสาเหตุที่ตอนนี้นะครับเราเจอปัญหานี้อยู่เนี่ยหรือเจอความเดือดร้อนนี้อยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้างเช่นนะครับเราว่าที่ตอนนี้กำไรมันลดเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากที่เรามีต้นทุนนะฮะเรามีต้นทุนเรื่องของค่าโฆษณาเรามีต้นทุนเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยมันสูงเพราะฉะนั้นแปลว่าเราก็ต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ถูกไหมเราต้องไปแก้ปัญหาว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ย้ายไปใช้ช่องทางอื่นที่เรามีต้นทุนการบริการเนี่ยน้อยลงอ่ะก็ว่ากันไปใช่ไหมครับอ่ะ แต่ที่พูดจากการพูดเนี่ยผมบอกว่าในที่จริงเนี่ยทำจริงมันอาจจะละเอียดกว่านี้เยอะนะถามว่าทำไมนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นธุรกิจ2ธุรกิจนะ ร้าน A ร้าน B เนี่ยนะครับร้าน A เนี่ยปกติเนี่ยนะครับมีลูกค้าประจำอยู่นะมีลูกค้าประจำอยู่แล้วก็มียอดขายประมาณหนึ่ง แต่ช่วงนี้เนี่ยนะครับยอดขายเนี่ยนะฮะยอดขายมันเท่าเดิมแหละแต่เนื่องจากว่าใช้ช่องทางที่ตอนนี้ขึ้นค่าธรรมเนียมเยอะขึ้น มันทำให้กำไรของร้าน A เนี่ยลดลงนะครับ แต่ข้อดีคือร้าน A เนี่ยมีลูกค้าประจำเป็นฐานลูกค้าประจำอยู่แล้วคือพูดง่ายๆคือเขาก็คงจะมีลูกค้าจากแพลตฟอร์มในระดับหนึ่งแหละนะครับอาจจะมีลูกค้าแพลตฟอร์มประมาณสัก 30% ลูกค้าหลักอยู่ 70% เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ร้าน A อาจจะประเมินก็คือว่าเราอาจจะพยายามชวนเชิญให้ 70% เนี่ยย้ายไปสู่การซื้อสินค้าผ่านช่องทางอื่นนะผ่านช่องทางอื่นว่าอาจจะเป็นช่องทางที่เรียกว่าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับมันอาจจะมีความยุ่งยากขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาวิธีว่าทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเขายอมใช้วิธีการแบบนั้นหรืออาจจะใช้วิธีการติดต่อตรงอันนี้ก็ต้องคุยกันเนาะนะครับอาจจะต้องไปหาวิธีต่ออีกทีนึงว่าเป็นยังไงซึ่งอันเนี้ยนะครับปัญหานี้จะแก้แบบนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราอยู่ร้าน B ซึ่งยอดขายพอๆกับร้าน A นะแต่ร้าน B เนี่ยนะครับลูกค้าเป็นขาจรที่มาจากแพลตฟอร์มเยอะมาก ประมาณ 70% ลูกค้าประจำอยู่แค่ 30% อันเนี้ยจะเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งเลยเพราะแปลว่าถ้าเกิดเราย้ายแพลตฟอร์มไปใช้ช่องทางอื่นปุ๊บแน่นอนว่าเราอาจจะจบปัญหาที่ชื่อว่า ค่าธรรมเนียมของช่องทางเนี่ยมันลดลงแต่ปัญหาตายใหญ่ตามมาคือลูกค้าเราหายไป <laughs> ลูกค้าเราหายไปลูกค้าเรามันไม่อยู่ตรงนั้นแหละใช่ไหมครับซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแก้อีกแบบแล้วเช่นร้าน B อาจจะบอกว่า ในการแก้ปัญหานี้เขายังจำเป็นจะต้องพึ่งแพลตฟอร์มอยู่เขายังไม่พึ่งแพลตฟอร์มอยู่เพราะว่าสุดท้ายคือเขาไม่สามารถหาลูกค้าประจำได้ลูกค้าถือว่าเป็นลูกค้าขาจรเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขาต้องปรับโครงสร้างราคาเขาต้องปรับโครงสร้างราคาใหม่เพื่อทำให้ราคาเนี่ยนะครับ ทำให้เขาสามารถทำธุรกิจต่อได้คืองั้นก็ต้องไปบีบต้นทุนอื่นที่ไม่เกี่ยวต้นทุนแพลตฟอร์มนะคือค่าธรรมเนียมเนี่ยก็คงต้องคงที่แหละเพราะว่ามันโดน fix ไว้แล้วใช่ไหมฮะแต่ว่าเราไปปรับเรื่องของพวกการขนส่งไหมปรับเรื่องของการโฆษณาไหมหรือต้นทุนพวกสินค้าต่างๆไหมเพื่อทำให้นะครับ กำไรเนี่ยนะครับมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมนะกำไรเพิ่มขึ้นนะครับอ่ะอันนี้คือหลักการนะครับซึ่งนะฮะตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีปัญหากับหลายธุรกิจที่บางอย่างเนี่ยต้นทุนเดิมเนี่ยนะครับมันขยับไม่ได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปพอซื้อมาขายไปปุ๊บเนี่ยความยากอยู่นี้ฮะคือต้นทุนอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าจะถูกกว่านี้แปลว่าอะไรคุณต้องไปต่อรองซัพพลายเออร์ นะฮะหรือคนขายของให้คุณว่า ถ้าเกิดว่าจะขอซื้อถูกกว่านี้ทำยังไงใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดมันจะวนๆนะมันแปลว่าอะไร มันจะถูกกว่านี้ต่อเมื่อคุณ commit ว่าคุณจะซื้อเยอะนะฮะคุณจะต้องซื้อเยอะซึ่งมันก็กลับมาเป็นปัญหาใหญ่อีกใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายกับธุรกิจที่อยู่กลุ่ม B นะใช่ไหมฮะก็ต้องไปกลับรีวิวอีกซึ่งบางครั้งอาจจะนำไปสู่การที่เราจะต้องตัดสินใจว่าสุดท้ายแล้วแปลว่า นะผมพูดนะว่านี่คือตัวอย่างนะครับไม่ได้แปลว่าคำตอบที่ถูกต้อง 100% นะแปลว่าเราอาจจะมองเห็นว่าธุรกิจนี้มันไปต่อในแบบโตไม่ได้แล้วมันแค่ประคองนะครับและอาจจะต้องหา รายได้อื่นหรือหาวิธีการขายอื่นหรืออาจจะต้องหาช่องหาสินค้าอื่นมาขาย นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องคิด เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ธุรกิจเนี่ยต้องมองภาพของการปรับตัวเองก่อนคือเวลาเราคุยถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะบอกว่าคุณจะเห็นว่าสิ่งที่เราพยายามคุยคือมันไม่ใช่เรื่องของการตลาดแบบไปยิง ad หรือแบบไปเฮ้ยเราจะต้องไปทำอีคอมเมิร์ซไม่ใช่ มันคือการมองภาพก่อนว่า ธุรกิจที่เราทำอยู่ตรงนี้นะครับ มันมีปัญหาอะไรและการแก้ปัญหาเนี้ยนะครับมันจะแก้ไปได้กี่วิธีบ้างใช่ไหมฮะและการทำอย่างนั้นได้แปลว่าอะไรเราก็ต้องเจาะลงไปอีกว่าเฮ้ยใน detail นะครับในรายละเอียดของปัญหาที่ว่าเนี่ยเป็นอย่างไรคือผมชอบพูดอย่างเงี้ยนะครับบอกว่าเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดคุณบอกว่ายอดขายตก คุณเข้าใจไอ้ตัวคำว่ายอดขายตกที่ว่าเนี่ยละเอียดขนาดไหน นะฮะยอดขายตกที่ว่าเนี่ยตกตรงไหน ตกอย่างไร ตกแล้วที่ว่าเนี่ยตกมาจากลูกค้ากลุ่มไหนตกในปริมาณที่สมเหตุสมผลไหมคนอื่นตกเหมือนคุณหรือเปล่านะฮะหรือคนอื่นตกหนักกว่าคุณหรือคนอื่นขึ้น เนี่ยมันจะเห็นว่าแบบว่าเฮ้ย ปัญหาอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับเพราะว่าที่เราพูดแบบนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็มีการพูดว่าเฮ้ยงั้นเราต้องไปทำแบรนด์เพื่อให้มันมีมูลค่ามากขึ้นผมบอกว่า กับบางปัญหาการทำแบรนด์มันก็แก้ปัญหาใช่ครับอันนี้ผมไม่ได้ผิดไม่ได้บอกว่ามันผิดเลยมันถูกต้องนะฮะแต่การทำแบรนด์ในหลายครั้งไม่ได้แก้ปัญหาถ้าหากธุรกิจของคุณไม่ได้เจอสถานการณ์ที่จำเป็นต้องสร้างแบรนด์ใช่ไหมครับหรืออะไรบอกว่าเฮ้ยงั้นเราจะต้องย้าย channel นะครับก็ย้ายกลับไปกับที่เหมือนตัวธุรกิจ B ที่เราพูดไงคือย้าย channel ปุ๊บเนี่ยปรากฏลูกค้าไม่ตาม แล้วแปลว่าคราวนี้อะไรฮะยอดขายหายหมดเลยนะ <laughs> ยอดขายหายเป็นศูนย์เลยนะใช่ไหมครับ เราจะโอเคไหมใช่ไหมอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของกลไกการวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจแหละนะครับ เราจะคุยตรงนี้ก่อนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับก่อนที่เราจะไปคุยฝั่งที่เรียกว่า tactic ใช่ไหมคือเวลาเราสอนเรื่อง Marketing strategy เนี่ยนะครับเราจะคุยกันว่าเฮ้ยมันมีฝั่งที่เรียกว่า strategy กับฝั่ง tactic นะฮะ tactic คืออะไร tactic คือเดี๋ยวเราจะเปิดช่องทางใหม่เดี๋ยวเราจะย้ายไปทำเว็บไซต์ของเราเราจะทำหน้าร้านของเราเองอันนั้นคือสิ่งที่เรียกว่าเป็นฝั่ง tactic นะโอเคคุณจะจ้าง influencer ทำ affiliate ไปนั่นคือ tactic นะครับแต่ก่อนทำ tactic เนี่ยแปลว่าอะไรมันก็ต้องกลับมารีวิวตัวธุรกิจไงใช่ไหมว่าธุรกิจเรา เราขายสินค้าอะไร นะครับต้นทุนเราเป็นยังไงนะครับเรามีโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแรงหรือเปล่าใช่ไหมโครงสร้างธุรกิจทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามองว่าเราได้กำไรนะครับเพียงพอไหมกับธุรกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้ไหมใช่ไหมครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการที่แล้วลูกค้าของเราเป็นใครนะครับลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนนะครับการใช้ช่องทางการตลาดวันนี้เนี่ยมันสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าลูกค้าใช่หรือไม่มันสัมพันธ์กับตัวกลยุทธ์ที่เราวางไว้ใช่หรือไม่พวกนี้มันคือสิ่งที่เราคิดกันตลอดเวลาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุยกันใน episode นี้เนี่ยผมอยากพยายามอยากให้เห็นก่อนว่านะครับ โอเคแน่นอนครับการตลาดมันคือตลาดวันนี้นะฮะมันมีการขยับ ธุรกิจเนี่ยนะครับมันมีการแข่งขันที่สูงขึ้นนะครับมีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นด้วยแน่นอนนะครับเราก็จะต้องกลับมาพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยเราควรจะทำอะไรเราควรจะทำอะไรนะครับ ใน area ที่ มันเหมาะกับเรานะครับไปทำตามคนอื่นบางทีอันตรายมากๆมันอาจจะไม่แก้ปัญหาอะไรคุณเลยก็ได้นะครับแถมมันอาจจะกลายเป็นสร้างภาระใหม่ให้คุณด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ฝากเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีประเด็นไหนน่าสนใจนะครับอยากจะปรึกษาเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์กันมาได้นั่นเองนะครับผมจะพยายาม เรียกว่าตอบนะครับเท่าที่ผมจะตอบได้นะครับเป็นการเหมือนให้คำแนะนำหรือการแลกเปลี่ยนความเห็นละกันเพราะผมเชื่ออย่างนี้นะฮะ ร้านค้าที่กำลังประสบปัญหาเรื่องช่องทางออนไลน์เนี่ยนะครับตอนนี้มีบอกว่าต้องบอกว่าหลายหมื่นอาจจะถึงหลายแสนล้านก็ว่าได้ใช่ไหมครับ แต่ละคนจะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปนะครับคนนี้นะครับมีสินค้าของตัวเองนะครับมันอาจจะมีปัญหาแบบหนึ่งเช่นเรียกว่าความน่าเชื่อถือไม่มีนะครับสินค้าอาจจะดูเรียกว่าน่าสนใจน้อยไปก็ไปแก้ปัญหาแบบหนึ่งใช่ไหมฮะอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันคือซื้อมาขายไปต้นทุนก็เป็นแบบหนึ่งก็จะไปแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งนะครับหรือลูกค้าของสินค้าประเภทนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมนะครับในการที่จะกดติดตามช่องทางมันก็จะเป็นการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือการเข้าใจปัญหาถึงจะนำไปสู่การเลือกวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะฮะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วติดตามกันเป็นส่วนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ